โอเค ลองมาเล่น Airsoft ที่ At One Event ของ Bay Riffer นะครับผม ก็แบ่งทีมกันแล้วนะครับ เห็นแล้วจะอ้วก ผมหกล้ม โคตรเจ็บหอย สวัสดีครับแฟนๆ Team Tango วันนี้นะครับผมมีแขกรับเชิญพิเศษอีกคนหนึ่งและหลายๆ คนอยากเจอบนช่อง Team Tango อีก นั่นก็คือ Bay Riffer
ครับ
เบครับ
ครับผม
วันนี้คืออีเวนต์อะไร เล่าให้ผมฟังหน่อย
วันนี้เป็นวันที่นัดรวมกันเล่น Airsoft ครับ เป็น community เล็กๆสำหรับเล่นกีฬา Airsoft
ปกติแบบนี้จัดบ่อยไหมครับ
ก็ว่าจะจัดเดือนละครั้งครับ จัดมาแล้วเดือนหนึ่งอันนี้เป็นครั้งที่ 2 อันนี้เราอยู่ที่สนาม At One Airsoft กฎก็คือยิงโหมดซิงเกิลอย่างเดียวห้าม full auto
ก็มีความ
ความ
tactical ระดับหนึ่งนะครับจะบอกว่าแดนเองไม่ค่อยได้เล่น
ใช่ครับ
Airsoft เท่าไหร่ แต่ Bay Riffer ครับ ผมดูตามช่องเห็นมีเล่น Airsoft อยู่บ้าง
เล่นเล่นบ้าง ปืนจริงก็เล่นครับ ไปกับพี่มาเนี่ย
นี่เคยมาเรียนกับแดนด้วยนะครับ แล้วก็เก่งมาก เป็นคนที่
อ้าว
double tap ได้ดีมาก reload ได้ดีมาก
ครับ ผมชอบ double นะผมชอบ double นะ
ผมชอบดับเบิ้ลนะ
ชอบ double tap นะครับชอบ
ครับ ครับผม
double tap ชอบ reload การใช้ปืนดีมากเลยวันนั้นที่มาเรียนกับแดนนะครับผม
double tap โอ้ครับ ดีใจครับ เดี๋ยวไปเรียนต่ออีกคอร์สหนึ่ง
ได้ขอบคุณมากครับ <laughs> Bay Riffer ครับถามนิดนึง
<laughs> ครับผม
แล้ววันนี้จะมีกฎกติกาพิเศษนอกจากยิงนัดเดียว จะเล่นเป็น game mode อะไรมี Capture the Flag จับธงหรือว่าจะมี Team Deathmatch อย่างเดียวเป็นยังไงบ้างครับ
เป็น Capture the Flag ครับ เป็นสนามข้างในจะเป็นแบบระยะประชิดเป็น cqb
โอเค
แล้วก็มันจะมีห้องสองห้องฝั่งละห้อง คือห้องไหนถูกเปิดไฟแสดงว่าถูกยึดแล้วก็คือ Capture the Flag นั่นแหละครับ
แล้วที่นี่มืดไหมครับ
ไม่มืดครับ แต่ว่าบางแมตช์ผมจะให้สุ่มปิดไฟเพราะฉะนั้น tac light ได้ใช้ครับ
เยี่ยมเลย ถ้าเพื่อนๆ Team Tango หรือว่าใครที่ดูวิดีโอนี้อยากมาร่วมกิจกรรมสามารถมาได้ยังไงครับ
มาได้ครับ กดเป็น member ช่อง b e l i f e r ครับผมใน YouTube ที่ผมชวนก็สมัครเข้ามา
เบขอบคุณมากเลยนะครับผมเพื่อนๆครับ
ครับยินดีครับพี่ครับ
ถ้าเกิดชอบคอนเทนต์แบบนี้ฝากกดไลค์กด subscribe นะครับ อยากให้เบมาอีก อยากให้เบมาทำอะไรกับ Team Tango ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างเลยครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าผมจะมีสนิมขนาดไหนในการเล่น Airsoft แล้วเดี๋ยววันนี้น้องออมนะครับ แล้วก็วินเซนต์ก็จะมาเล่น Airsoft กันด้วยครับ
ลงด้วยเหรอตากล้อง
ลงด้วยครับ
โอ้โห
ลงด้วย
มันแน่นอน
เอาอันนี้มีแบบ Fox Suppressor ปลอมด้วยนะ สวยมากเลยอ่ะทั้งก็ผมเอาอันนี้แล้วกันนะครับ ได้ปืนแล้วนะครับ อ่ะมี ส่งวินเซนต์ไปก่อนนะครับผม นี่อยู่นี่อยู่นี่เสื้อสีน้ำตาลนะครับ เดี๋ยวไปดูกัน โอเค เดี๋ยวนี้ตัวแทนของ Team Tango สำหรับรอบนี้นะครับ มี Action Cam ด้วยนะครับ ผมจะควบคุม Action Cam นะครับผม แล้วเดี๋ยวให้วินเซนต์ไปบู๊นะครับ
ผู้เล่นถูกยิงนะครับขอให้ชูมือทันที นะครับและระหว่างที่เดินกลับไปเกิดนะครับชูมือตลอดเวลาด้วยนะครับ
ก็แบ่งทีมกันแล้วนะครับ 13 กับ 11 นะครับ 3 ชีวิตเกิดใหม่ได้ 2 ครั้งนะครับ Vincent ready? Yeah. Ready? โอเค อันนี้เรายังไม่เล่นนะ ลองมาดูกันนะครับว่าเขาเล่นกันยังไงนะครับAirsoft ที่ at one event ของ Bay Riffer นะครับผม
รอบที่หนึ่ง ทั้งสองฝั่งเตรียมตัว
เสียงมันจะแสบหูหน่อยนะครับ
ไม่เป็นไรครับ
เกมเริ่ม รอบที่หนึ่งเริ่มต้นขึ้นเลยครับ
โอ้มันเก่งว่ะส่งคนไปถูกคน เมื่อกี้วินเซนต์ไปแบบบู๊มากอ่ะอ้อมไปถึงตรงนู้นเลยนะครับ แล้วก็โดนยิงตอนนี้กำลังเกิดชีวิตที่สอง
ผู้เล่นที่โดนแล้วยกมือไว้นะครับผู้เล่นที่โดนนะครับยกมือไว้นะครับ ผู้เล่นที่ยกมือแล้ว
เล่นไปแล้วหนึ่งรอบสำหรับแดนสำหรับวินเซนต์เล่นไปสองรอบแล้ว How was two rounds? Did you have fun?
Yeah, so far.
สนุก
Yeah, feeling force on force.
รู้สึกเหมือนกับแบบว่า force on force นะครับ ก็คือแบบได้ฝึกยิงจากอีกทีมหนึ่ง อันนี้เขาเล่นดีมากเลย movement เขา smooth เขาดีมากเลยอ่ะ เพราะว่าเขามาจาก airsoft นะครับ You've done airsoft before, yeah? Yeah. So movement เขาค่อนข้างดี แล้วก็เขาเอาเทคนิคปืนจริงมาผสมกับเทคนิค airsoft ได้แบบ match กันดีมากสำหรับผมอ่ะ ผมยิงปืนจริง ไม่ค่อยเอามาใช้ได้กับ airsoft เท่าไหร่ เพราะว่ามันต้องมีความจู่โจม Like, it's different in airsoft because there's a lot of attacking.
Right? You can die in airsoft.
Yeah.
ใน airsoft เราตายได้ในชีวิตจริงเราไม่ควรตายนะครับเราก็อาจจะตายแต่เราไม่ควรตายนะ แต่อันนี้มันเหมือนตายได้เลยต้องมีความเสี่ยงเข้าไปได้ระดับหนึ่ง ซึ่งยังไม่คุ้นเคยกับความเสี่ยงตรงนี้ I'm not really used to the risk factor of airsoft where in my mind it's I must not die.
I think airsoft problem is my threat don't scare die.
เขาบอกว่าปัญหาของ Airsoft คือศัตรูเราไม่กลัวตาย อันนี้เห็นด้วยเลย มันก็จะเป็น mindset ที่เราต้องปรับถ้าเกิดเราเล่น Airsoft They're kind of like zombies.
Yeah.
Yeah. เราต้องคิดว่าศัตรูเราเหมือนกับเป็นซอมบี้ไม่กลัวตาย เขาอาจจะบุกเข้ามาหาเรานะครับ มันก็เป็นอะไรที่แปลกเหมือนกัน อ้อม อ้อมรู้สึกไง
อย่างแรกคือแบบว่าไม่คิดว่ามันจะเหนื่อยขนาดนี้ มันรู้สึกว่าเหนื่อยมากเลยแล้วก็
นี่เพิ่งเล่นไปแค่รอบเดียวนะ เหนื่อยมากแล้ว แล้วเมื่อกี้แอบบอกแดนว่าพี่แดนครับ
เล่นเลย
พอแล้วครับเล่นเล่นแล้วบอกไม่เอามาแล้วเล่นอีกรอบหนึ่งดีกว่า
เล่นเลย ด้วยความว่าไม่ได้กะว่าจะมาเล่น แล้วทีนี้มันก็เลยแบบเตรียมแต่งตัวมาไม่ได้พร้อมเท่าไหร่มีความแผล
หมายความว่าเวลาเล่น Airsoft ควรจะแต่งตัวมายังไงครับออม
เอาให้มิดชิดอะบังเนื้อเราหน่อยแล้วกัน เอออะไรประมาณนั้น
โอเค
A few moments later.
ตอนนี้มาดูกันนะครับว่าเพื่อนๆที่มาวันนี้นะครับผมใช้อุปกรณ์อะไรบ้าง บางคนมีแบบออกแนวคอสเพลย์ด้วยมาดูคนแรกกันเลย
สวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อจ๊อบครับผม
คุณจ๊อบสวัสดีครับ คุณจ๊อบครับ
ครับ
วันนี้มาเป็นธีมอะไรครับ
นี้มาเป็นธีมมนุษย์แครอทครับชุดส้มครับจากเกม SCUM ครับผม
นี่แหละเกมโปรดของคุณเบริเฟอร์เลยนะครับ
พี่เบ ใช่ครับจะมีข้างหลังด้วย
โอเคนะครับ รู้เลยใครที่ไม่เคยเล่น SCUM SCUM มันจะเป็นเกมคล้ายๆกับ Open World นะครับผมที่เราสามารถที่จะทำอะไรก็ได้ฆ่าคนอื่นก็ได้สร้างบ้านก็ได้นะครับผมถ้าใครยังไม่เคยดูนะครับผมต้องดูคุณเบริเฟอร์นะครับเขาชอบเล่น SCUM มากๆเลย
โอ้พอดีเลย
ตอนนี้มีกี่ตอนละ SCUM
168 ตอน
168 ตอนอย่าลืมย้อนไปดูให้หมดเลยนะ สนุกผมยังดูเลย
A few minutes later.
วันนี้ใช้อะไรครับ
หลักๆก็จะใช้เป็นตัวนี้ครับ เป็น Mark 18 ครับ ของโตเกียวมารุอิครับ
แบรนด์ดีมากนะครับ สมัยก่อนตอนที่ผมเล่น Airsoft ผมก็ใช้โตเกียวมารุ Amazing มากโตเกียวมารุเป็นแบรนด์ที่ดีมากเลยนะครับผม
ใช่ครับ คุณภาพเขาสุดยอดมากครับส่วนตัวนี้ก็จะเป็น Barrett นะครับ เป็นระบบชักยิงครับผม ก็ต้องขึ้นลำทีละนัดครับ มันจะมี 2 ระบบครับ มีเป็นชักยิงกับไฟฟ้า
อ่าฮะ
นะครับ ถ้าตัวไฟฟ้าเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ
ครับ
ตัวนี้ผมใช้เป็นตัวชักยิงธรรมดาครับ
แล้วมันแรงกว่าไหมครับ
ขึ้นอยู่กับสปริงนะครับ ซึ่งตัวนี้มันจะไม่แรงมาก
อ่าฮะ
เพราะว่ามันอารมณ์เหมือนทำเป็นโมเดลของเล่นนะครับ มันไม่ได้แบบ
อ๋อ
ทรง bbgun เท่าไหร่
โอเคครับ ขอบคุณมากเลยคุณจ๊อบครับถ้าเกิดอยากติดตามติดตามได้ที่ไหนครับ
ครับผมยินดีครับ ครับก็ฝากติดตามด้วยนะครับ ชื่อเพจ Standby Airsoft เลยนะครับ มีเพจ Facebook กับ YouTube นะครับ เป็นเพจเกี่ยวกับเล่น bbgun ครับ ผมก็จะมีเล่น bbgun ด้วย มีถ่ายอุปกรณ์ bbgun ลงโพสต์ทุกวันอะไรเงี้ยครับ ให้รับชมกันครับ
ได้ ขอบคุณมากครับ
A few minutes later.
โอเค ตอนนี้นะครับเล่นมารอบหนึ่งแล้ววินเซนต์สองรอบนะแดนดูจากวิธีที่วินเซนต์เขาเล่น แล้วก็วิธีที่แดนจะช่วยเขาได้เนี่ย จะให้แดนเล่นแบบสาย airsoft เลยอ่ะมันผิดธรรมชาติมากเลยใช่ไหม ถ้างั้นที่ผมมองไว้คือ ผมจะให้วินเซนต์นำหน้าเราเป็น point man และจุดไหนที่เป็นจุดบอดของเขาอ่ะผม cover ตรงนั้น แล้วก็เมื่อไหร่เขาจะบุกเขาจะไปปั๊บผม suppress ให้ดีกว่านะครับอาจจะใช้เทคนิคนี้ แล้วก็หลังจากนั้นถ้าออมเข้ามาด้วยจุดบอดอันไหนสุดท้ายของแดนที่เหลืออยู่ก็ให้ออมอุดไว้นะครับเราจะใช้เทคนิคนี้ลองดูว่าเป็นยังไง
Hello there.
Shut up, clock in, and load up.
A few moments later. A few minutes later.
โอเคทุกคนสวัสดีครับ
โอ้โห
สรุปว่า ผมหกล้ม แล้วก็มือลงแล้วก็ dislocate นะครับ นิ้วยังขยับได้อยู่ Gosh.
นี่เรียกพยาบาลแล้ว ขอพยาบาลสวยๆ ได้เลยครับ ไม่สวยไม่เอา
อะดรีนาลีนเริ่มลงแล้วความเจ็บปวดเริ่มมาแล้วครับทุกคน Holy Vince, can you take off my plate carrier, please?
กระชากเลยกระชาก
Yeah, this one here? Go. Yep, thank you. โคตรเจ็บ
Hit like and subscribe for Mr. Dan to recover faster.
โอ้ไม่ได้ไม่ได้โดนขาตัวเองไม่ได้ เห็นแล้วจะอ้วก
อย่าไปมองมันนะคุณแดน อย่าไปมองมัน อย่าไปมองมัน
เออ มันมองแล้วมันยิ่งเจ็บอ่ะ
ใช่ใช่
The more I look at it, the more it hurts.
5 minutes later.
ต้องเรียนแบบนี้อีก
เฟือกลมครับ
อ๋อเฟือกลม
อันนี้เนี่ยเฟือกลมหรือ air brace นะครับ มันจะให้แขนไม่ขยับเวลา movement อยู่
ตอนนี้ยังเจ็บอยู่ไหมพี่
มันชา มันแบบรู้สึกแน่นๆอ่ะ
แน่นๆ
เหมือนกับมีอะไรกำลังกดข้อมืออยู่
เรากำลังไปโรงพยาบาลกันนะคะ ตอนนี้
ออกไลฟ์ไหมไลฟ์ไหม
ไม่ได้ไลฟ์เดี๋ยวคนแตกตื่น สภาพประหลาดมาก
ออนครับ ทุกคนครับ มันเริ่มปวดมาก ๆ เลยมันปวด เลย โอเคครับ มันก็เป็นอย่างที่ทุกคนเห็นนะครับ ผมแขนหักนะครับ อย่างแรกเลยจะบอกว่า Bay Riffer ถ้าดูวิดีโอนี้อยู่ อย่ารู้สึกไม่ดีนะครับ Accident นะครับ อุบัติเหตุในโลกนี้มันเกิดขึ้นได้ ไม่ว่าเราจะเดินอยู่หน้าบ้านก็เกิดขึ้นได้ อันนี้เรามาเล่น Airsoft Accident มันก็เกิดขึ้นได้นะครับ Bay Riffer เป็นยูทูบเบอร์ผมชอบมากเลย เพราะว่าเขาชอบเกมและเขาชอบปืนเหมือนกันเลยนะครับ เป็นคนคอเดียวกัน แล้วก็เขาก็เคยมาเรียนกับ Team Tango แล้วเป็นคนที่ยิงปืนเก่งมากๆเลย และเดี๋ยวเขาก็จะมาเรียนกับ Team Tango ต่อนะครับผมถ้างั้น Bay Riffer อย่ารู้สึกไม่ดีนะครับ Don't feel bad, bro. This is totally normal. Accidents do happen, okay? สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นอย่างนี้ ผมจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ยมันมีพรรคพวกเนี่ยอยู่ด้านซ้ายผม แล้วผมอยากวิ่งไปด้านขวาแล้วมันเป็นที่กว้างๆ ผมก็เลยบอกให้พรรคพวก cover และผมจะวิ่งข้ามไป สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือหลังจากที่ผมบอกให้ cover เพื่อนๆเราก็ปรึ๊ดยิง cover ผมและผมก็วิ่งแบบเต็ม speed เลย และผมคิดว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้นคือตามนี้ เพราะว่าเวลาเราไปสนามยิงปืน airsoft มันจะมีลูก airsoft อยู่ค่อนข้างเยอะเลยบนพื้น ผสมกับตอนนั้นน่ะผมใช้ รองเท้า Salomon นะครับ Speed Cross ที่ทาง Salomon เขาให้ผมมาเป็นรองเท้าที่ดีมากเลยสำหรับเดินในป่าสำหรับเดินในหญ้าแต่เป็นรองเท้าที่ไม่ได้เหมาะกับการเดินพื้นซีเมนต์แล้วก็สนาม Airsoft ที่เราไปเล่นเนี่ยมันเป็นพื้นซีเมนต์นะครับผสมกัน 2 อย่างนี้นะครับถ้าเกิดไปดูร่องเท้านะครับผมหรือว่าข้างล่างของรองเท้า Salomon จะเห็นว่ามันจะมีรูค่อนข้างเยอะเลย เพื่อที่เวลาไปเดินในดินมันจะได้จับดินแน่นๆลูก BB มันน่าจะเข้าไปตรงนี้แล้วก็ทำให้เป็นเหมือนกับรองเท้ากลายเป็นรองเท้าสเก็ตสิ่งที่ผมเห็นคือตอนนั้นอ่ะผมวิ่งไปทางนี้ สิ่งที่ผมเห็นคือผมเห็นข้างหน้า และภายในพริบตา ผมเห็นข้างหลัง และผมเห็นฟ้า และผมลงไปที่พื้นนะครับมันเกิดขึ้นเร็วมากเหมือนกับอย่างนี้ฟึบล้ม เพราะว่าผมฝึกมาค่อนข้างดีว่าเวลาล้มเราจะไม่มีวันปล่อยปืนในการป้องกันตัว ถ้าเราล้มโอเค แขนเราหักช่างมันแต่อย่างน้อยเรายังสามารถที่จะจับปืนแล้วก็ปัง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 ยิงได้ ถ้าเกิดเราป้องกันตัวแล้วมีโจรจริง ๆ และเราล้มเราแขนหัก แล้วก็เขาตั้งใจที่จะมายิงเรา ยังไงก็ตามเขาก็จะยิงเราถูกไหมเราแขนหักช่างมันเราก็ต้องสู้ต่อ แต่ผมฝึกมาแบบนี้ และผมก็เอาไอเดียนี้มาใช้กับ Airsoft ก็คือว่าตอนที่ผมล้มไปผมก็จับปืนแน่นเลย แล้วก็เพราะว่าผมวิ่งไปเร็ว แล้วก็เหมือนกับโมเมนตัมหรือว่าแรงเฉยผมไปทางนี้ แต่ผมหันแล้ว มันก็เหมือนกับผมพุ่งไปข้างหลังทางนี้เร็วมากๆเลย มือผมที่ไม่ได้จับปืนนะครับก็ลงมาที่พื้นและมันเหมือนไถลไปหามือ ผมมารู้ตัวอีกทีผมอยู่ที่พื้นแล้ว และผมก็รู้สึกว่าแขนผมรู้สึกแปลกๆ ผมเอาแขนมือขวาขึ้นมา ภายใน อย่างเงี้ย ผมพูดออกมาเลยว่าข้อมือผมหัก ผมรู้เลยเพราะว่าอย่างที่เห็นในรูปนะครับ มือผมมันเป็นตัว S เลย มันเป็นอย่างนี้เลย ผมรู้เลยว่าโอเค ข้อมือหักแน่ๆเลยนะ ผมก็เลยปล่อยทุกอย่าง แล้วก็เอามือไปอย่างนี้ แล้วก็หลังจากนั้นนะครับผมก็เดินออกไปข้างนอกนะครับ ตอนนั้นยังไม่เจ็บมาก มันยังรู้สึกชาๆ ทีมงานของสนาม Airsoft ก็ดีมากเลยนะครับมาปฐมพยาบาล เอาน้ำแข็งมาไว้นะครับ แล้วผมก็ไม่ขยับอะไรเลย แล้วก็โทรเรียก ambulance มาช่วยเรา ผมก็ทิ้งไว้นิ่งที่สุด หลังจากนั้น ambulance ก็มารับ แล้วก็พาไปที่โรงพยาบาล หลังจากที่เอ็กซเรย์ปั๊บนะครับสิ่งที่เรารู้ก็คือกระดูกข้อมือนะครับหักเป็น 3 ชิ้น แล้วก็กระดูกที่เป็นกระดูกนิ้วอะครับมันขยับลงมาถ้างั้นมันจะเป็นกระดูกขยับผสมกับกระดูกหักนะครับสองอย่างนี้พร้อมๆกันเลยถ้างั้นวันนั้นน่ะคุณหมอ ER แนะนำนะครับผมก็คือว่าต้องผ่าตัดนะครับแล้วก็เซตกระดูก แต่ผมก็กลับบ้านอย่างนี้ไม่ได้เขาต้องใส่เฝือกก่อน สิ่งที่คุณหมอต้องทำก่อนที่จะใส่เฝือกชั่วคราวเนี่ยก็คือต้องดึงให้กระดูกตรงนี้เข้าที่และค่อยใส่เฝือกนะครับ oh my god อันนี้เป็นความเจ็บปวดที่เจ็บที่สุดที่ผมเคยเจอมาในชีวิตนะครับมันไม่เหมือนหนังนะเคยเห็นในหนังว่าอย่างเช่น Lethal Weapon อะไรพวกนี้ที่แบบพระเอกไหล่หลุดแล้วก็ปักเข้าไปใช่ไหมมันไม่ได้เป็นอย่างนั้นมันไม่ใช่ปึ๊กเข้าไปนะโอ้โห มันเหมือนกับคุณหมอกับนางพยาบาล ชักกระเยื่อกับมือผมประมาณ 1 นาที มันคือเจ็บที่สุดที่ผมเคยเจอในชีวิต แต่ผมรู้ว่าถ้าผมร้องออกมา ถ้าผมบอกเขาว่าไม่ไหวเขาจะหยุดทำและกระดูกมันอาจจะอยู่ในที่ที่แปลกๆ ผมกับสัญญากับตัวเองว่าผมจะอดทนให้มากที่สุดนะครับอ้อมพี่เป็นยังไง เพราะตอนนี้มันแบงค์ไปพี่เป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อย
ไอหลังจากที่ดึงเสร็จอะพี่แดนหันมาถามว่าพี่ร้องดังไหม สรุปคือแบบแม่งลั่นอะลั่นลั่น ER แน่ๆแบบ
ลั่นเลยเหรอ
แบบอ๋อ อยู่อย่างเงี้ยแล้วก็คือแบบหน้าแม่งแบบเสียทรงอะ
คือมันเจ็บอ่ะ
มันเจ็บมันเจ็บแต่ว่าเวลาพวกอุบัติเหตุเนี้ยเขาจะมีตัวยาที่เขาให้พี่สูบอะเออ
มันเป็นยาสูบผมไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะแต่สูบเข้าไปมันก็ช่วยได้นิดนึงแต่ก็ไม่ค่อยมากเท่าไหร่
จะช่วย มันจะทำให้เรามึนเหมือนยาชาแต่ว่าเป็นแบบสูบเข้าไป
นะครับ ใช่ อ๋ออย่างแรกเลยนะครับออมไปกับแดนไปถ่ายคอนเทนต์นะครับแล้วก็มาเล่น Airsoft ด้วยแล้วก็ต้องขอบคุณออมด้วยนะครับที่อยู่กับผมมาตลอดเลยพาไปโรงพยาบาลแล้วก็หลังจากนั้นกลับไปสนาม Airsoft แล้วก็กลับมาโรงพยาบาลอีกเพื่อมารับผมนะครับแล้วก็ไปส่งผมที่บ้านอีกนะขอบคุณออมด้วยนะครับที่อยู่เป็นกำลังใจนะครับแล้วก็ช่วยตลอดเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโอเคก็คือเจ็บมากๆเลยรู้สึกว่าคุณหมอเขาใช้เวลาประมาณนาทีกว่าๆนะครับแล้วก็ดึงไป3รอบกว่ามันจะเข้าที่วิธีที่เขาทำในที่สุดก็คือคุณหมอดึงแล้วก็หลังจากนั้นเอานิ้วอ่ะกดกระดูกไว้แล้วก็ใส่เฝือกเข้าไปเลยดามไว้เลยแต่คุณหมอบอกว่าอย่างนี้ไม่ได้นะครับต้องผ่าตัดเพราะว่าถ้าเกิดให้มันหายโดยที่กระดูก3ชิ้นนี้อยู่ไม่เท่ากันสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นคือข้อมือผมอ่ะมันก็จะแบบทุกครั้งที่มันขยับอ่ะสมมติมันหายดีแล้วใช่ไหมทุกครั้งที่มันจะขยับใช่ไหมครับมันก็จะขูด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 จนไอ้ผมอายุ60ปั๊บเนี่ยมันจะมีปัญหากับข้อมือมันจะเจ็บมากๆเลยเขาก็เลยแนะนำให้ผ่าตัดนะครับในที่สุดก็เลยไปที่โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์นะครับมีผู้เชี่ยวชาญนะครับเป็นอาจารย์หมอจากจุฬานะครับผมอยู่ที่เซนต์หลุยส์ผมก็ไปหาเขาเขาก็แนะนำเหมือนกับคุณหมอที่ ER ให้ผ่าตัดนะครับตอนแรกผมก็เลยบอกว่าคุณหมอลองดึงอีกรอบหนึ่งได้ไหมว่าทุกอย่างมันเข้าที่ไหมนะครับผมก็เลยให้คุณหมอดึงอีกรอบหนึ่งเจ็บอีกรอบหนึ่งแล้วก็ไม่ได้ผลอะไรนะครับผมจนในที่สุดก็คือตัดสินใจว่าจะผ่าตัดนะครับก็ไปผ่าตัดที่โรงพยาบาลเซนต์หลุยส์นะครับผมประมาณต้นกุมภาพันธ์ การผ่าตัดเป็นยังไงบ้างนะครับผมการผ่าตัดนะครับก็เดี๋ยวผมโชว์ให้ดูเลยแล้วกันนะครับผมแผลนะครับดูจากกล้องอันนี้นะคือผ่าตรงนี้เข้าไปนะครับผ่าตรงนี้เข้าไปใช้เวลาผ่าประมาณเท่าที่ผมจำได้นะประมาณ2ชั่วโมงทั้งหมดนะที่ผมแบบไปห้อง operating room แล้วก็ผ่านะครับก็คือจะใส่ไทเทเนียมเข้าไปตรงนี้เป็นคล้ายๆกับตัว T มั้งถ้าผมจำไม่ผิดนะครับดูจาก X-ray แล้วก็ใส่น็อตเข้าไป7อันเข้าไปตรงนี้นะครับถามว่าเจ็บไหมเจ็บมากช่วงแรกเนี่ยมือจะชามากเลยช่วง24ชั่วโมงแรกก็เลยไม่ค่อยเจ็บเพราะมือชาโอ้โหแต่หลังจากนั้นมันก็เจ็บมากๆเลยต้องเข้าใจว่าใส่เหล็กเข้าไป ตอนนี้ก็ขยับมือได้แล้วนิ้วไม่มีปัญหานะครับนิ้วไม่มีปัญหานะครับข้ออื่นนะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วเหลือสุดท้ายก็คือข้อมือนะครับขยับได้นิดหน่อย
พี่แดนโชว์เลยสองข้างอะจะเห็นเลยว่ามันต่างกัน
อย่างที่ออมบอกนะครับสองข้างนะครับไม่รู้ว่าเห็นไหมแต่มันแตกต่างกันความอ้วนนะครับความอ้วนของข้อมือนี้กับอันเนี้ย มันจะค่อนข้างแตกต่างกันระดับหนึ่งเลยตอนนี้เริ่มใช้ชีวิตปกติได้แล้วแบบจับของได้อ่ะเนี่ยผมจะหยิบมือถือให้ดูนะครับหยิบมือถือได้นะครับสามารถที่จะใช้มือถือได้เขียนได้ไหมนะครับผมปกติผมเป็นคนมือซ้ายอยู่แล้วก็ไม่ค่อยได้เขียนนะ ขวดน้ำ เปิดได้ไหมเปิดได้ค่อยๆเราต้องทำทุกอย่างค่อยๆนะครับให้เปิดแบบกระป๋องโค้กหรือว่าเปิดฝาขวดโค้กตอนนี้ทำได้ไหมค่อยๆนะครับเนี่ยค่อยๆเปิดได้แล้วก็ อันนี้ผมยังไม่ได้ลองนะครับ เมื่อกี้ตอนที่กำลังจะกินน้ำอ่ะเมื่อข้อมันเริ่มไปเยอะๆอ่ะมันจะเริ่มเจ็บนะครับอันนี้เจ็บเพราะว่ากระดูกหรือว่าเจ็บเพราะว่ายังไม่ค่อยได้ใช้ข้ออันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับแต่คุณหมอบอกว่าอย่าเพิ่งใช้ข้อเยอะนะครับอยากให้มันหายดีๆก่อนเพราะถ้าเกิดเราเริ่มมาใช้ตอนนี้เริ่มแบบพยายามจะกายภาพบำบัดตอนนี้เร็วเกินไปสิ่งที่จะเกิดขึ้นคือกระดูก3อันมันอาจจะเชื่อมไม่ดีเริ่มขยับนิดนึงทั้งนั้นอาจจะต้องผ่าตัดอีกรอบนึงงั้นผมก็พยายามจะไม่ใช้ช่วงนี้เลยใช้แค่นิ้วใช้แค่ข้อต่างๆที่ไม่ได้เกี่ยวกับอันที่ใส่เหล็กเข้าไปยิงปืนแหละตอนนี้ยิงปืนได้ไหมครับมือนี้คือไม่ได้ยิงเลยไม่จับปืนเลยนะครับจริงๆมืออันนี้นะครับรับน้ำหนักปืนไม่ได้ด้วยซ้ำนะครับให้ผมถือปืนด้วยมือขวาไม่น่าจะทำได้โชคดีที่ผมเป็นคนถนัดซ้ายนะครับผมสามารถที่จะยิงปืนมือซ้ายได้แล้วก็ช่วงหลังนี้ผมก็สอนนะแต่โชคดีมีป๊อปมีออมมาเป็นผู้ช่วยผมนะครับถามว่าตอนนี้ผมยิงปืนมือซ้ายมือเดียวนะครับผมปกติแล้วนะครับสมมุติว่า7เมตรละกันยิงจากออกจากซองปืนมือเดียวนะครับมันก็จะประมาณ1วิกว่าๆนะครับ1วิ4วิ 1.4 วิ 1.5 วิล่าสุดที่ผมไปยิงมามันอยู่ที่ประมาณ1วินะครับผมเกือบ 0.9 แล้วด้วยซ้ำนะครับข้อดีก็คือผมได้ฝึกใช้มือเดียวฝึก reload มือเดียวฝึกท่าต่างๆที่เกี่ยวกับมือเดียวจริงๆเพราะว่าผมไม่มีอีกมือที่จะช่วยเลยดังนั้นก็อยากแนะนำให้เพื่อนทุกคนว่าเราไม่รู้ว่าของแบบนี้จะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ทั้งนั้นถ้าใครจริงจังกับการยิงปืนอย่าลืมฝึกมือเดียวทั้งมือหลักหรือว่ามือรองของเราด้วยนะครับเพราะว่าถ้าวันนั้นมือซ้ายผมหักโอ้โหตอนนี้ผมต้องยิงแค่มือนี้มือเดียวถ้าผมไม่เคยฝึกมาก่อนเนี่ยมันจะหนักมากเลยนะครับทั้งนั้นก็แนะนำให้ทุกคนฝึกนะครับแล้วก็ถ้าเกิดทุกคนอยากฝึกนะครับทาง Team Tango ใน Intermediate นะครับ Defensive Pistol Intermediate ขั้นที่ 2 ของปืนสั้นเราจะสอนการใช้มือเดียวไม่ว่าจะเป็นการยิงการ reload การแก้ปัญหาทุกอย่างมือเดียวหมดเลยนะครับถ้าสนใจก็มาเรียนได้หลังจากที่ผ่านพื้นฐานของการป้องกันตัวแล้ว เมื่อไหร่ที่ผมจะได้มายิงปืนนะครับผมว่าอีกสักพักหนึ่งเลยคุณหมอบอกว่าก่อนผมจะวิดพื้นได้ก็อาจจะอีกประมาณ 6-7 เดือนนะครับก่อนที่ผมจะเอามือนี้มาใช้ได้จริงๆผมมองดูคร่าวๆปีหนึ่งไม่ได้หมายความว่าผมจะไม่ใช้ผมพยายามจะใช้แต่น้อยๆนะครับ make sure ว่ากระดูกมันแข็งแรงก่อนแล้วแล้วก็ค่อยๆใช้ยังไงก็ตามนะครับไม่ว่านี้มันจะเป็นสิ่งที่แบบเซ็งมากๆของชีวิตเลยนะครับแต่เราต้องสู้เราอย่ายอมแพ้นะครับมีปัญหาอะไรเราต้องข้ามปัญหานี้ไปให้ได้โดยที่ไม่ท้อนะครับ ทุกคนอย่าลืมนะครับว่าสภาพร่างกายเราเป็นยังไงตอนนี้เวลานี้สำหรับมีแค่แขนเดียวคุณจะอ้วนคุณจะมือเล็กคุณจะมีปัญหาอะไรก็ตามเราจะต้องฝึกฝนจนเราสามารถที่จะข้ามอุปสรรคพวกนี้ไปให้ได้นะครับอย่างเช่นตอนนี้ผมก็ต้องฝึกฝนมือเดียวนะครับผมจะได้สามารถป้องกันตัวด้วยปืนกับมือเดียวให้ได้นี่ก็จะเป็นอัปเดตของผมนะครับไงเดี๋ยวผมก็จะอัปเดตเรื่อยๆแล้วกันว่าเป็นยังไงหรือว่าถ้าเกิดติดตามโซเชียลมีเดียของ Team Tango ผมก็จะพยายามจะมาพูดใน story แล้วกันนะครับว่าผมรู้สึกยังไงบ้างเป็นยังไงบ้างนะครับทุกคนขอบคุณมากเลยนะครับผมที่ติดตามช่อง Team Tango นะครับผมอย่าลืมไลค์อย่าลืม subscribe ทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างนะครับถ้าเกิดอยากสนับสนุน Team Tango นะครับมาเรียนยิงปืนกับเรามาซื้อผลิตภัณฑ์ของเราหรือว่ามาจอยช่อง YouTube ของเราได้นะครับทุกคนขอบคุณมากครับ We are the sheepdog. Peace.